ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ครับ ช่อง vip tammada วันนี้ก็จะมานำเสนอฮานอยรวมมิตรนะครับรวมกันทุกอันเลยนะดูให้จบนะครับจบอย่างละหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนะครับไปจนกระทั่งฮานอยสุดท้ายนะครับ ใครจะดูฮานอยไหนก็จะไล่ไปเลยก็ได้นะครับ จดเอาทีละตัวครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็เสนอวางไว้ให้ท่าน เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับมาดูฮานอยแรกเลย ฮานอยแรกนี้คือฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ออกเวลาสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะอ่าครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะ ทุกเลย ตามนะครับกดติดตามกดใจ ครับ ฮานอยแรกสี่โมงเย็นนะเจ็ดกับแปดนะครับจดเอาเฉพาะเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าจดเอาเฉพาะตรงนี้ก็ได้แล้วก็ไปจับคู่กันนะครับประมาณนี้นะ ขอบคุณนะครับ เน้นที่เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะใครมากใครชอบมากกว่านั้นก็จัดไปนะครับเรียงไปเลยนะครับที่อาจารย์จัดไว้ให้มันคงไม่มามันไปออกตัวที่อาจารย์ไม่จับประมาณนี้ก็ใช้แก้เคล็ดไปนะครับประมาณนี้นะ อ่าผ่านอยู่เนาะ อ่าลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไป ลำดับต่อไปเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดนะ เป็นฮานอยกาชาดออกเวลาสี่โมงเย็นเหมือนกันนะครับ กันนะ ออกไล่เลี่ยกันกับฮานอยเฉพาะกิจนั่นแหละ นี่นะครับ ครับฮานอยกาชาดออกสี่โมงเย็นเหมือนกันนะครับ ครับ ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ ครับ เน้นที่ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าห้านะที่เหลือเท่านั้นเป็นตัวรองนะใครชอบใครเห็นต่างก็จัดตามได้เลยนะครับ ครับโอเคนะครับอ่าลำดับต่อไปครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษนี้ออกเวลา อ่า ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็น ครับมีอะไรบ้างเราก็มาดูครับ นะ ออกเวลาห้าโมงเย็นนะครับ หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับนะ สองจุดเอาเฉพาะหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็พอนะครับ ชุดเน้นก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง ครับไปกลับด้วยนะ จะมาเรียงตามนั้นนะครับเราก็ต้องรู้จักกันไว้อะไรด้วยนะครับ อ่าลำดับต่อไปก็เป็นฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกตินี่จะออกหกโมงเย็นนะ วันวันครับ หกโมงเย็นนะครับสามกับสี่นะ สามกับสี่จดเอาเฉพาะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็พอครับ เจ็ดพันเนาะ อ่าครับลำดับต่อไปก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี นี่จะออกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มนะ ฮานอย วี ไอ พี เลขต่ำนะครับหนึ่งกับสองนะ ครับ ครับตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆครับก่อน ครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้กันแล้วกันนะครับขอให้มาเด้งๆบนล่างนะครับ ครับสวัสดีครับ